โอเค อันนี้ได้ไหมเนี่ย อ๋อมีคนดูด้วยโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคสวัสดีทุกคนครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็จะพอดีเพิ่งได้ของชิ้นหนึ่งมาจาก Warner Brothers นะฮะก็ ไปมีคนบอกว่ามันคือไม้กายสิทธิ์ นะอันนี้ก็คือตัวกล่องเป็นอย่างนี้ นี่ไซส์จริง นี่คือขนาดจริงของมันฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปแกะกันเนาะ ตอนนี้เนี่ยคือเราตอนนี้มันมีข่าวออกมาล่าสุดครับว่า วันที่ 13 มีนาคมนี้เนี่ยเวลาประมาณ 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยเนี่ยมันจะมี ตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ Fantastic Beasts and ไม่ใช่ and Where to Find Them ไม่ดิเป็น Fantastic Beasts The Crimes of Grindelwald ก็คืออาชญากรรมของ Grindelwald ก็คือภาคที่ 2 นะฮะก็ ทีนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ Warner เขาก็ติดต่อมาแบบขอที่อยู่ เราก็ให้ที่อยู่ไปแล้วก็ได้พัสดุชิ้นนี้มา ซึ่งมันเป็นพัสดุที่มาจากต่างประเทศแล้วก็ ส่งมาโดย Warner ประเทศไทยอีกต่อหนึ่งนะ อันนี้คือตัวกล่อง แล้วก็แบบ กำลังจะแกะดู อันนี้คือทุกคนมองเห็นปะคือแบบหน้าจอมันเอียงดูได้ใช่ปะฮะ ก็ใครที่แบบอยากจะมาดูกันว่ามีข้างในมีอะไรก็เดี๋ยวนี้จะแกะให้ดูนะฮะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปถึงวันที่ 13 ก็คือวันพรุ่งนี้ตอนประมาณ 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนเนี่ยเราจะได้ดูตัวอย่าง หรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะยังไม่ confirm นะแต่ว่าตอนนี้เรามาแกะกล่องอันนี้กันดูก่อนน่าจะไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ Fantastic Beasts หรือเปล่าหรือ อะไรยังไงแต่เรารู้สึกว่ามันมาจาก Noble Collection อ่ะมันก็ต้องมีอะไรพิเศษเนาะ โอเคมาแกะ ถามว่าเป็น Newt Scamander ที่ค่อนข้างยุ่งเหยิงนิดนึงเพราะวันนี้รีบนะ โอเค แกะอย่างไม่มีการปานีตใดๆ คือแบบใช้เวลาเตรียมตัวจะไลฟ์อยู่นานมากแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ใช้เวลาจริงจังกับการเปิดดูนานกว่าการแกะกล่องอีกอะ แกะแล้ว ข้างในมีอะไรบ้าง อย่าง คือหวังว่าอยากได้แบบของพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มันเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์แบบ อะไรที่แบบมัน แรๆ โอ้ขยะ โอ้ยแน่น แป๊บนึงฮะ ก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอีกแล้ว โอเคไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว หมดแล้วเรียบร้อย อ่ะก็แสดงว่าก็มีแค่ กล่องอันนี้ คือถ้าเกิดมันไซส์ขนาดนี้มันก็ต้องเป็นไม้กายสิทธิ์แล้วปะ เอ้ยจะเป็นไม้ของใครเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นไหม <laughs> Fantastic Beasts ฮะ สองกล่องด้วยอ่ะ ไม้กายสิทธิ์สองอัน ไม้กายสิทธิ์สองอัน แป๊บหนึ่งฮะอ้าวคัตเตอร์ไปไหนแล้วล่ะ รู้แล้วใช่ไหมว่าของใคร <laughs> เฮ้ย เป็นของฟรีที่ได้มาฟรี ชวิง เย่สองกล่อง อย่างนี้ มันคือกล่องใหม่ปะ มันคือแพ็กเกจใหม่หรือเปล่าฮะ อันนี้ไม่ได้ตามข้อมูลเลย เป็นไม้ของ นี่ Newt กับ Porpentina Goldstein Newt Scamander อันนี้ของ Newt มีเป็นรูปตัวละครด้วยอ่ะนะ คือกล้องมันกลับด้านอ่ะ มันอ่านออกใช่ป่ะฮะ อันนี้คือเขียนว่า Newt Scamander Wand น่าจะเป็นกล่องพิเศษเหรอ Official Wall คือบางคนอ่ะจะบอกว่าของที่มันผลิตจากจีนอ่ะ อย่างอันเนี้ยเขียนว่า made in China ใช่ป่ะฮะ แล้วคนเขาจะบอกว่า เฮ้ย ของจีนอ่ะ มันเป็นของไม่ถูก ต้องลิขสิทธิ์หรือของไม่ดีหรือของเกรดต่ำอะไรเงี้ย จริงๆแล้วไม่ใช่นะ ของที่ผลิตในจีนมันมีหลายเกรดมาก แล้วก็มีทั้งที่ถูกลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่ถูกลิขสิทธิ์เนาะ คำว่า made in China ไม่ได้หมายความว่าเป็นของก๊อปนะฮะ แต่นี้ ได้มาเป็นนิ้วใช่ป่ะ คือผมมีไม้นิ้วแล้วก่อนหน้านี้ ได้มาจากงาน อะไรนะ San Diego Comic Con ก็คือไปประมูลได้มาจาก eBay อันนี้ได้มาอีกอันหนึ่ง แต่กล่องใหม่ด้วย กล่องใหม่ของฟรี Warner ส่งมาให้เนาะ อันนี้ไม้ของทีน่าโกสตีน ก็คือก็ต้องเป็นนางเอกของเรื่องแหละฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องข้างในดูกัน ตอนแรกคิดว่าจะมีแบบเป็นเหมือน อะไรนะ เหมือนจดหมาย อะไรสักอย่างหนึ่งแบบเขียนมาว่า เออ ฉันส่งมาให้คุณเพราะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ไม่มีอ่ะ มันมีแค่กล่องใช่ปะ มีแค่กล่อง โอเคมาแกะดูข้างในของจริง ตรงข้างในก็เป็นกล่องอย่างนี้ฮะ เป็นพลาสติกปกติเนาะ แล้วก็ไม้กายสิทธิ์อยู่ในนี้ อันนี้เป็นไม้ของ Newt Scamander แต่ขอวางกล่องก่อน อันนี้หน้าตาอย่างนี้เลย เหมือนในภาพยนตร์เลย ตอนนี้คือมีไม้ Newt Scamander แล้ว 2 อัน ทำไมรู้สึกมันเหมือนมันมีบางอย่างต่างกับอันเก่า เขาบอกว่าไม้ของ Newt Scamander เนี่ยฮะ ดูเห็นปะข้างในเนี่ยคือเห็นเป็นสีเงินเงินคือเขาต้องการให้มันเป็นเหมือนเปลือกหอยอะ เหมือนเปลือกหอยมุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกแบบให้แบบ ดูเรียบๆดูแบบเป็นเหมือนคนที่แบบมีความเป็น Newt Scamander แบบเป็นคนเรียบง่ายสบายๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีร่องรอยของการแบบ ผ่านการใช้งานนิดหน่อยอย่างค่อนข้างสมบุกสมบันเลยล่ะเพราะว่ารอยมันค่อนข้างลึกเนาะ คือเหมือนในภาพยนตร์เลย นี่ เห็นนะป่ะฮะโอเคเนาะน่าจะเห็นเนาะ อันนี้ไม้ของ Newt Scamander ฮะ อ่ะอีกอันที่ได้ฟรีมาโอ้ต้องบอกว่าขอบคุณทาง Warner Brothers มากๆที่แบบส่ง ไม้กายสิทธิ์มาให้นะ คือเราไม่คิดว่าแบบ เฮ้ยมักกันประเทศไทยแบบจะมีโอกาสได้อะไรอย่างงี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ วันนี้รู้สึกว่าแบบมันคือแบบ เขามองเห็นเราแล้วก็เขาให้ความสำคัญกับเราเนาะเลยแบบตัดสินใจส่งอันนี้มาให้ อันต่อไปเหมือนกันฮะตัวแพ็กเกจกล่องเหมือนกันหมดเลยคือข้างในการใส่อะไรอย่างเงี้ยฮะ เหมือนกันหมดเลยจาก Noble Collection อันนี้เป็นของ Porpentina Goldstein เดี๋ยวนะโอ้แกะยากเหมือนกันนะเนี่ย ชึบ ชึบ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 นี่ ไม้ของ Porpentina เนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ออกแบบมา เน้นถนัดเหมือนแบบใช้งานง่ายใช่ป่ะฮะคือออกแบบการดีไซน์อย่างเงี้ย ไม่ได้มีลงรายละเอียดมากก็คือเหมือนกับว่าเหมือนสะท้อนตัวตนของ Porpentina ก็คือคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ นะที่เราเคยเห็นในภาคแรกแล้วอะคือเหมือนกับเขาต้องการสะท้อนให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคน เรียบง่ายเป็นคนมีระเบียบ เป็นคนทำอะไรที่เหมือนกับว่ามีระเบียบอะ เพราะว่ามันคือการออกแบบที่แบบเรียบง่ายธรรมดาพื้นๆมากเลยดูแบบไม่มีอะไรซับซ้อนดูเป็นเรียบๆจริงจังอะไรประมาณนี้ฮะก็คือเหมือนเป็น format แบบไม้กายสิทธิ์มาตรฐานทั่วไปที่แบบเราก็จะเห็นได้เนาะ จริงแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีการออกแบบอื่นที่ สำหรับ Porpentina ด้วยเหมือนกันแต่ว่าไม้อันนี้เป็นไม้ที่ ตัวนักแสดงเองก็เลือกด้วยเหมือนกันฮะก็อันนี้2อันเป็นของที่ได้มาจาก Warner วันนี้เพิ่งถึงสดๆร้อนๆวันนี้เลย นี่ ไม้คู่รัก จาก Fantastic Beasts อันนี้ไม้นิ้ว อันนี้ไม้ ทีน่า คือถ้าถามว่าความยาวมันก็ เกือบจะเท่ากันเลยฮะเห็นปะ เนี่ย คือขนาดมันแทบจะเท่ากันต่างกันนิดหน่อยเอง แต่ว่าไม้เป็นสีน้ำตาล นี้ อันนี้หนักกว่าด้วยไม้ของทีน่าค่อนข้างหนักกว่า เรารู้สึกว่าถ้าเกิดแบบโบกไม้กายสิทธิ์อะ การโบกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยทะมัดทะแมงกว่า ส่วนของ นิ้วจะค่อนข้างแบบ มันเรียวเล็กอะฮะแล้วก็ ค่อนข้างเปราะเรารู้สึกว่ามันเบากว่าเยอะ คือเหมือนกับว่าโบกไปโบกมาอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดไล่คาถาปุ๊บปุ๊บไล่บ่อยๆอะมีสิทธิ์แตกนะเนี่ย แล้วยิ่งแบบผ่านรอยบิ่นแบบมีรอยบิ่นเยอะมาก นะ รีวิวอะไรต่อดีอะคือเหมือนกับเหนื่อยจนความตื่นเต้นไม่ออก โอเค ก็อันนี้ Fantastic Beasts ภาค 2 มีชื่อว่า The Crimes of Grindelwald นะฮะ หรือว่าอาชญากรรมของ Grindelwald มีกำหนดเข้าฉายวันที่ ถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยจะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 15 พฤศจิกายน ปีนี้ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันที่ 13 ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยฮะ คืนพรุ่งนี้ประมาณตอน น่าจะประมาณเที่ยงคืนนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดอิงจากตามเวลาที่แบบเขา ปล่อยข่าวลือกันออกมาจากThe Rolling Library แล้วก็ จากทางเพจของเม็กซิโกอย่างเงี้ยฮะ คือเขาก็บอกว่าวันที่ 13 คืนวันที่ 13 ตามเวลาประเทศไทยนะฮะ ก็คือประมาณเที่ยงคืน จะมีการปล่อย trailer หรือว่าตัวอย่างของภาพยนตร์ Fantastic Beasts The Crimes of Grindelwald ออกมาให้เราได้ดูกัน ซึ่ง ตื่นเต้นมาก เพราะว่าปลายปีนี้เราก็จะได้ดูกันแล้ว ฉะนั้น ใครที่กำลังเหมือนกับว่าวางแผนที่จะดูกันอยู่อย่างเงี้ยฮะ ก็คือรอดูได้ในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะมีของจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนอันนี้ก็วันนี้ขอบคุณมากที่ทุกคนเข้ามาดูนะฮะ ก็อันนี้เป็น คือถามว่ามีคนอยากได้ไหม ไม่ให้นะ ไม่ให้หรอก <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันมากๆเลยนะ มีคนเข้ามารับชมหลายคนเลย ยังไงก็ถ้าเกิดไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครต้องขอโทษด้วยนะฮะ เพราะว่า พอดี โต้ตอบไม่สะดวกเนาะ วันนี้เอามาให้ดูเฉยๆ เพราะว่า เป็นของชิ้นแรกที่แบบ Warner Brothers ส่งมาให้อย่างเป็นทางการ แล้วแบบ ไม่คิดว่าเขาจะส่งมาให้เราอะ คือมันเป็นของแท้ด้วยนะ เนี่ยเป็นไม้ลิขสิทธิ์ แท้แบบ แท้เลย แท้เลย Noble Collection น่ะ ไม่รู้ว่า คือไม่แน่ใจว่าตัวแพ็กเกจแบบนี้ฮะ มันมีแบบ มีออกมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า แต่ว่าคือเพิ่งได้มา แล้วก็เหมือนมันจะมีทั้งหมด ในคอลเลกชันนี้คือมีทั้งหมด 5 ไม้ เห็นป่ะฮะ มีทั้งหมด 5 ไม้ ไม้แรกเป็นของประธานเซราฟิน่าพิคเคอรี่ ซึ่งในภาพยนตร์ภาคแรกเนี่ย เราไม่ได้เห็นเธอใช้ไม้กายสิทธิ์เลยสักนิดเดียว อันที่2ก็เป็นของ Percival Graves อันนี้เป็นไม้กายสิทธิ์ของ Percival Graves นะฮะ ไม่ใช่ของ Gellert Grindelwald นะ อันนี้ต้องอธิบายก่อนว่ามันไม่ใช่นะ อันนี้คือเป็นไม้ของจริงแท้ๆของ Percival Graves เลย ไม่ได้เป็นไม้ของ Grindelwald ที่ปลอมตัวมา เป็นไม้ที่เหมือนกับว่า ถ้าให้ความเข้าใจแบบโดยทั่วไปก็คือจะเข้าใจว่ากรินเดลวัลเนี่ย เขาจัดการกับเพอร์ซิวาลเกรฟแล้วก็เอาไม้กายสิทธิ์มาแล้วก็ปลอมตัว อันนี้ไม่ได้เป็นไม้ของกรินเดลวัลนะ ไม้ของกรินเดลวัลก็คือไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ ไม่ได้ไม้กายสิทธิ์อยู่ใกล้ตัวด้วยดิ ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ที่ดัมเบิลดอร์มีนั่นแหละฮะก็คือเดิมเป็นของไม้กินเดลเป็นของกรินเดลวัลซึ่ง ในช่วงเหตุการณ์ ในของ Fantastic Beasts เนี่ยไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ยังเป็นของเกลเลิร์ตกรินเดลวัลอยู่นะ นี้ต้องให้เข้าใจด้วยกันเพราะว่ามีบางคนแบบยังไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้ อันนี้ก็อันที่ 3 ก็เป็นไม้ของ Newt อันที่ 4 ก็เป็นไม้ของ Porpentina แล้วก็ไม้ของควินนี่โกสตีนนะ ทั้งหมด 5 อัน ก็ไม่แน่ใจว่าอีก 2 อัน ไปอยู่ที่ใครในประเทศไทย เพราะว่าเจ้าได้มาทั้งหมด 2 อันใช่ปะ ได้มา 2 อันมันก็จะต้องมีอีก 3 อัน 3 อันที่ไม่รู้อยู่ที่ไหน ก็ใครเจอก็ฝากตามหาให้ด้วย ถ้าเกิดใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือฝากบอกด้วยเพราะว่าอยากรู้ว่า คนไทยที่แบบได้ไปเป็นเจ้าของมีใครบ้าง นะ ก็ สำหรับเทปนี้ก็ใช้ว่าเทปด้วยเก่าเวอร์ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาดูแล้วก็ ติดตามกัน ก็ยังไงก็ถ้าเกิดสมมติว่ามีข่าวอะไรอัปเดตเนี่ยก็จะเอามาให้ ได้ดูกันได้รู้กันผ่านทางเว็บไซต์ muggleb.com หรือว่าทางแฟนเพจนะก็ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย